สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งขม ใส่เห็ดเผาะ ใส่ปลาร้านัวๆ แล้วก็ผักอีตู่หอมๆ เราก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่เราสิใช้ในการเฮ็ดเมนูนี้นั่นก็สิมีหน่อไม้สดต้มสุก เห็ดผึ้งขมยูคา เห็ดเผาะ บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ข้าวเบือ ใบยะนาง เกลือ ปลาร้าบด ผงชูรส คะนอหมู แล้วก็ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเราก็สิมาหั่นตะไคร้เตรียมไว้ เสร็จแล้วเราก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยหอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเราก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเราตำวัตถุดิบทั้งสามอย่างแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปเราก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้ สำหรับปริมาณของผักอีตู่นั้น มื้อนี้เราก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณมัดหนึ่ง ปริมาณของผักอีตู่มัดหนึ่งนี่แม่อันดาซื้อมาทั้งเบิดประมาณมัดละห้าบาทเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิเอาใบยะนางกับข้าวเบือที่เราปั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเอามากรองเอาตั้งแต่น้ำ สำหรับปริมาณของใบยะนางกับข้าวเบือนั้นมื้อนี้เราก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณอย่างละหนึ่งกำมือ ในส่วนของข้าวเบือนี่เราก็สิใช้เป็นข้าวสารข้าวเจ้าเนาะค่ะ หลังจากที่เรากรองน้ำยะนางเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเราก็สิเติมน้ำปลาลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็คะน้อหมูสองก้อน แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้สดต้มสุก หลังจากนั้นเราก็สิใส่บักพริกสด หอมแดงกับกระเทียมที่เราตำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป พอแต่ว่าเราใส่บักพริกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็สิเอาเห็ดผึ้งขมที่เราต้มเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาต้มทิ้งไว้ท่าให้แกงของเราเดือด ตอนนี้เองแกงของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิเอาลูกโดดใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดเผาะ เสร็จแล้วเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกจักเทื่อหนึ่ง สำหรับการคนนี่เราก็สิเน้นก้นหม้อเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของข้าวเบือ มันก็จะเฮ็ดให้ก้นหม้อของเราไหม้ได้ง่าย หลังจากนั้นเราก็สิปิดฝาต้มทิ้งไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ที่เราเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิชิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเราได้รสชาติพอดีตามที่เราต้องการแล้ว เราก็สามารถตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ สำหรับเมนูนี้นั่นแม่อันดาการันตีได้เลยว่าเป็นเมนูข้าวหมดหม้อเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่นว่าพี่น้องคนใดมักแกงสูตรนี้ก็สามารถนำไปเฮ็ดตามแม่อันดาได้เลยเด้อค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ